โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ROGUE COMPANY กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมมาวันนี้โอ้โหฝนเพิ่งตกด้วยนะเสียงแบบ เสียงสัตว์อะไรจิ้งหรีดอะไรร้องนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเรามาเล่นตัว Lancer กันดีกว่าไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ ไม่ค่อยได้จับตัวนี้เพราะว่าผมเล่นจนแบบโล่มันตันไปแล้วนะครับผมเรียกว่ามันแบบ เริ่ม max ไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันจะ ยังโหด พอจะเป็นลูกหลักผมได้หรือเปล่าครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโหมด Strike Out นะไป โอเคครับผมเข้าอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับอยู่กันในทาง Factory เหมือนเดิม ด่านนี้ก็วิ่งมันนะครับผมโอเคมา เล่นแบบธรรมดาหรือว่าอะไรดีวะ โอเคเล่นแบบ Objection ละกันโอเคปะ ว่าจะเล่นแบบไม่ธรรมดาแบบพิเศษหน่อยแต่แบบ <coughs> ไม่ได้เตรียมตัวมาไงโอเคครับผม เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่นแบบมีดล้วนดีกว่าเล่นแบบมีดอย่างเดียวไม่ใช้ปืนเลย นะครับผมครั้งนี้ก็ธรรมดาพิเศษธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โอเคครับผมจะยิงขอ15ตัวขั้นต่ำ เอ้ยตัว Lancer เราขอ20ตัวไปเลยนะครับผม มันเป็นลูกรักของเราเราขอ20ไปเลย คนคนนี้ไม่เจ้าชู้คนคนไหนไม่เจ้าชู้คนคนไหนไม่เจ้าชู้ อุ้ยมีคนมาหลัง โอเค คนคนไหนไม่เจ้าชู้จ้ะคนคนไหนไม่เจ้าชู้จ้ะตอบมาด่วน โอเค วายวายอย่ายิงพี่โอเค พี่แค่ล้อเล่นเองน้อง วายโอ้โหปืนไฟมาเลยเหรอ ไอ้ปืนนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับมัน damage เบามากเลย ต้องยิงระยะใกล้แบบโอ้โหใกล้มากๆอ่ะ แต่ข้อดีคือมันปืนมันรัวแบบ รัวไม่มั่วนิ่มอ่ะโอเค สวย สวย รอดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาแน่ โดดปะ อ๋อมันอยู่ตรงนู้น โอเค โอเค รอ ทำได้แค่เพียงรออุ้ย เกือบตายห่า โอเค มาดิสัตว์ มาดิสัตว์มาดิสัตว์มึงห้าวมากๆไอ้พวกรากหมา โอเคนี่ไงพวกรากหมาเดี๋ยวผมอ้อมไปยับหน้ามันก่อน ห้าวมากๆเลยพวกรากหมาพวกนี้ อะไรน้องรากหมาไอ้รากหมา โอเค เจอ objection ผมไปดิ รอดูก่อนมันเกิดฝั่งไหน ถ้ามันเกิดฝั่งนี้โอ้ยเกิดฝั่งนู้นนี่แล้วอ่ะ โอเคเอามันหน่อยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเค เกิดฝั่งนู้นก็เกิดฝั่งนู้นไป speed ผมยังไม่พร้อมนะถ้า speed ผมพร้อมแล้ว มึงโดนกูล้อมแน่หน้าหนังโอ้ย โอ้โห กระสุนหมดแล้วด้วย กระสุนหมดแล้วด้วยกล้วยปิ้งโอเค ก่อนกระสุนหมดได้มาสลดอีกหนึ่ง
We are running low on reinforcements.
มาเราจะไม่ใช้ปืนคนอื่นนะครับผมใช้พกแม่งเลย ใช้พกแม่งเลยโอเคพกก็ได้คิวว่ะ ไปต่อ มีคนด้วยมีคนด้วยมีคนด้วยโอเคแค่พกก็ยกกันได้ ไป
We only have 5 reinforcements remaining.
เราถือศักดิ์ศรีนะครับผมดูดิปืนกระสุนแบบหมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเกลาเหมือนใบหน้าเด็กทารกเลย โอเคเอาดิ
Enemies have control of the objective.
กล้าหรอ กล้ามากๆหรอน้อง กล้ามากๆหรอโอ้โห โอเคตัวนี้เชิงมันหนานะครับผมพวกตัวหมาเย็ดแม่เนี่ยโอเค ตังมีเยอะว่ะซื้ออะไรดีวะแต่ตัวนี้มันไม่มียิงเติมกระสุนนะครับถือเพิ่มกระสุนมาสักนิดนึงแล้วก็ อัพปืนก่อนเดี๋ยวขวานค่อยเล่นแล้วกันเอ้ยหรือว่าเอาขายไม่ทันละไม่เป็นไร เอาปืนก็ดีนะครับผมเอาเพิ่มกระสุนมาก่อนนะครับเพราะว่ากระสุนแม่ง กระสุนในสำรับนะน้อยมากนะครับผม โอเค ตัวนี้มีเพิ่มแบบอ๋อไม่มีเพิ่มกระสุน ไม่มีเพิ่มแมกกาซีนนะครับผม มีแค่เพิ่มกระสุนในสำรับ โอเควินแรกก็เก็บไป9ตัวละ20ตัวไม่ใช่ปัญหาว่ะ แต่ตัวนี้เกินหน้าเกินตาเกินยิง13เลยเหรอ โอเค ก็เดี๋ยวรู้ ก็เดี๋ยวได้รู้จักแน่ ได้รู้จักแน่ แม่เย็นโอเคไป ได้รู้จักกูแน่ โอเคครับผมวิ่งมาด้วยความไวแสงอย่างกับ The Flash The Flash เอา The Flash น้องโอ้โหไม่น่าทำกันได้ลงคอ ไอ้สัตว์เสียชื่อ The Flash หมด
We have control of the
สลดหมา
defend it.
โอเคพวกสลดหมานี่มันทำเราเสียชื่อหมดนะ อะไรมึงยิงอะไร โอ้โห เปลี่ยนทางเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยผมอุตส่าห์เดินเบาแล้วแต่แบบไปเผลอลั่นเมื่อกี้ลั่นไปนิดนึง เฮ้ยมีคนมา เอาดีน้องอะไรนักหนา อะไรนักหนาเล่าพวกหมาเย็ดแม่หมาเย็ดแม่ อะไรนักหนาอะไรของมึงนักหนา กูถามมึงไม่ตอบเล่า โอ้ เป็นเด็กเป็นเล็กผู้ใหญ่ถามไม่ตอบ โอเค มันมาแน่ มันมาแน่แม่จ๋าผมบอกได้คำเดียว ไอ้เหี้ยนี่เดินอะไรเนี่ย
Objective lost. Let's get it back. The enemies have 5 reinforcements remaining.
มีคนอยู่ตรงนู้น มันมาแน่พวกแม่จ๋าเนี่ย มันมาแน่แม่จ๋าโอเคเอ้ยอย่ายิงดิครับน้อง อย่ายิงดิครับ โอเคเอาขวานมาเลย เอาขวานไปประสานที่หน้ามันดีกว่า เคยได้ยินแต่ช้างประสานงาเดี๋ยวเจอขวานประสานหน้าแน่นอนเอ้าฆ่าตัวตายสัส โง่เง่าเต่าตุนนะมึง โอเคครับผมโดดไปเลย รอผมว่ามีคนมา มีคนมาแล้วไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชิงหนาเหรอ เชิงหนาเหรอน้องเชิงหนาเหรอน้อง เดี๋ยวก็ได้ร้องกันเป็นแถบแถบโอเค speed drifter ผมมาแล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยไม่เคยกลัววิ่งไปเลยไม่เคยกลัววิ่งไปเลยไม่เคยกลัว
Let's get it back.
โอเคตัวไหน มันอยู่ตรงใด มันอยู่ตรงใดยิงดิครับมาเย็ดแม่ยิงมาดิโอ้โหตายห่าหมดโอเคสวยเจอกัน โอเคครับผมมาน่าจะเป็นราวสุดท้ายละเพราะว่าทีมเราได้ผมขาดอีก4ตัวก็ถึง20แล้วนะ ถือว่างานหมูอยู่ งานหมูงานพริก มา เฮ้ยตบมือทำไม ตบมือทำไมเราวิ่งกันดีกว่าไป นักวิ่งมาราธอนก็แบบนี้แหละครับ ไป อัพปืนเต็มยังเนี่ยน่าจะเต็มแล้วโอเคเต็มแล้วเต็มแล้วมันจะเป็นสีทองนะครับผมดูด้านล่าง ล่างขวาโอเคอ้อมไปต่อ อ้อมไปต่อไม่ต้องรอรี หรือว่ารีรอ โอเค อ้อมไปนี่เลย ครับผมจับขวานั้นเดียวก็คือหวดเข้าไปที่หน้าอย่างเดียว โอเค ระเบิดผมซื้อมาแล้วด้วย เอาน้อง อุ้ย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 ติดคืออะไรเนี่ย ใครมาสร้างล้อรถอะไรไว้ตรงนี้น่ะ โอ้โหอโดเด โอ้โหอโดเด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเผาไว้ซะ เอาเรื่องเดิมๆมาพล่ามนั่นเลยหาแม่งน่าเบื่อแม่งน่าเบื่อ แม่งน่าเบื่อไอ้สัส โอเคครับผม แล้วเฮียนี่ตายไงนะ ตายอย่างเครียดเลยนี่หว่า เฮ้ยมีคนชุบ มีคนชุบกันเกิดขึ้นอุ้ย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 ห้าวมากมาก ห้าวมากมากเลย พี่แกห้าวมากมากเลยห้าวมากมากเลยห้าวมากมากเลยอ่ะห้าวมากๆโอ้โหยังไม่ตาย ผมบอกแล้วปืนเฮียนี่ผมไม่ชอบนั่นไงไม่ชอบอีกละ อีกตัวเดียวก็ถึงเป้าละ เป้าสายันละโอเคมา อีกตัวเดียวผมก็ถึงเป้าสายันละสายันสัญญาจัดไป โดนปะล่ะโดนปะล่ะอุ้ยมีคนมา เป้าสายันสัญญา สัญญาหน้าฝน สัญญาหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาว หน้าฝน โอ้โห สลัดผัก โอเค เก็บตังค์ซื้อเติมเลือดดีกว่า ไอ้หน้าตัวเหี้ยเนี่ยมันยิงผมจากด้านบนหลายรอบละ แบบนี้ผมยอมความให้มันไม่ได้ละ ผมบอกตรง ผมบอกตรง ผมไม่มีการยอมความละ ผมต้องถูหน้ามันละ นี่ไงหน้าตัวเหี้ย เอาดิ เอาตายดิ นี่ไง ตัวนี้ไง ตัวนี้ไงหน้าตัวเหี้ยเหมือนกัน แล้วขวานผมปาไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน โอเค เอาไม่ใช่ขวานกู ไม่ใช่ของกูอย่ามา อุ้ย อุ้ย
Administering aid.
โอเค รอวิ่งมาราธอนผมมาก่อน อุ้ย ไม่โดนนะนะ อุ้ย มีคนมา ด้านหลัง โอเค ยาวยิงพี่นะน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้เหลี่ยมมันเยอะ เหลี่ยมหนาร้อยมาเย็ดแม่ เหลี่ยมมึงหนานักหรอ โอเค ผมว่ามันน่าจะเกิดฝั่งไหนวะ แถวนี้แหละ โอเค น่าจะชนะว่ะ 20 อ๋อ กดมือลั่น มือลั่นไปกดโดน โอเค โอ้ยโอ้ยเกาะหนาตัวบนด้านบนอีกละ เอ้า กูตายแล้วนี่ว่ะ โอ้โห น่าจะแพ้ว่ะ โอ้โห ผมตายทีเดียวจบเลยนะครับผมทีม แต่หน้าตัวเหี้ยนั่นยิงเราจากด้านบนหลายรอบแล้ว ผมไม่ชอบขี้หน้าเลย เดี๋ยวเจอกัน โอเค ว่าละ กูตายปุ๊บก็แพ้ทันทีอ่ะ ไม่ต้องตอบสนองอะไรให้ชา เอ้ย รอนี่ดีกว่า ลดความไว ลดไอ้เนี่ย แบบคูลดาวน์ของ ทำให้แบบความสามารถเรารีไวขึ้นนะครับ เราจะได้วิ่งแบบ รัวๆเหมือนกัน โอเค ไป โอ้โห โคตรเหี้ยเลย ไอ้หน้าตัวเหี้ยนั้นยิงผมจากด้านบนหลายรอบละ โอ้โห ไม่งั้น โอ้โห ผมได้ยิงเยอะกว่านี้แน่นอนนะ แต่ผมไม่ยอมความ ผมบอกแล้ว ผมต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด บังอาจ โอเค ผมส่งมัน ผมจอง ผมโทรบอกลากมะม่วงว่า แล้วว่าผมจะมีคนส่งไป อุ้ย อุ้ย มึงอะไรเนี่ย โอ้โห เดินเข้าช่องแคบเดียวกับกูเลย โอเค เดี๋ยวผมโทรไปบอกลากมะม่วงใหม่อีกทีดิ พวกเหี้ยนี่แม่งห้าวเหลือเกิน โอเค โอ้โห มา อ้อมมาเลยดีกว่า โคตรหน้าตัวเหี้ยเลย โอเค ไอ้เหี้ยนี่ตามกูอีก โอ้ เส้นทางไม่มีเป็นของตัวเองไอ้สัส โดนบรรเลงแน่มึง อย่ามาเดินช่องเดียวกูนะ อย่ามาเดินช่องเดียวกูนะกูบอกแล้วกูบอกมึงแล้วโอ้โห เอานั่งนิ่งนั่งนิ่งปิ้งกล้วยโอเคอีกตัวอยู่นี่ โอเคสวย อุ้ย ชุบทีชุบทีด่วนด่วนด่วน เออ โอ้โห ต้องให้ขึ้นเสียงขึ้นสาย มีคนอ้อมบ้างปะเนี่ย โอ้โหตายห่ามาแล้ว นี่อะไรนะ โอ้โห สลัดหมาน่าจะแพ้ว่ะดูจากทรงแล้วเพื่อนผมโคตรสลัดหมาเลยว่ะ โอ้โห เอาตายดิมึงโอ้โหตายช้า ระเบิดแม่งไม่ลั่นแต่แรกวะ ไอ้หน้าปริ โอเค ไอ้เฮียพวกเฮีย ดูดิแต่ทีมมันก็เฮียเหมือนกันนะยิงได้ตัวเดียวเองตัวเอ้ยยิงไม่ยิงสักตัวแล้ว มา ไอ้หน้าหมาพวกนี้ต้องโอ้โหแจกรัวๆแจกรัวๆไอ้สัตว์ดูดิแพ้เขายิงแพ้แน่นอนครับผมวันนี้ไม่ต้องถามเลย นอกจากผมจะเปิดร่างก๊อตอะ ร่างก๊อตจิรพันธ์อะ จะมีคนมา ตาย วิ่งสิครับรอเหี้ยอะไร ไปละ รีบวิ่งสิครับรอเหี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ปืนเหี้ยนี่เล่นโคตรยากเลยผมไม่อยากเล่นเลยอ่ะ โอเคเจอกัน โอเคมาครับผมสุดท้ายของแท้ละไอ้เหี้ยจะปิดเกมได้นานละ แต่ผม21ตัว27ตัวละโอ้โห ไอ้หน้าตัวเหี้ยนี่ไม่ทำหาอะไรเลยไอ้ต้นตีนเนี่ย โอ้โห ชี้หน้ามันไปหนึ่ง ตลกแดกเลยมึง เกิดมาทำไม โอ้โห ผมไม่ค่อยชอบนะครับปืนเหี้ยนี่อย่างที่บอกครับมันไม่แรงอ่ะ โอเคไม่เล้าใจไว้โจผมก็เลยไม่ชอบไง โอ้โห ไป โอ้โห จัดไป ลุยสิครับรออะไร เดี๋ยวผมอ้อมไปหาตัวเหี้ยนี่ก่อนมันยืนด้านบนแน่ เท่าที่ผมรู้มา อ่าฮะลงแล้วเหรอ เอาออกไปแล้ว โอ้หน้าตัวเหี้ยนี่ออก อุ้ยปืนหาอะไรแรงขนาดนั้น โอเคเอาเดี๋ยว เอาสวย มาน่าจะชนะแล้วแหละ ต้องให้มันออก <laughs> โอเคไม่ได้เกี่ยวกัน แต่หน้าตัวเหี้ยเนี่ยโดนผมซัดแน่นอน พวกเย็ดหมานะ ไม่อยู่ทางไหนกันนะ โอ้ตามกูอีก กูเป็นทวดมึงได้ไงนะ อุ้ย สวยเมาสองเลยปะ เมาสองเลยปะเมาสองเลยปะโอเคกูเอาเองก็ได้ กูเอาเองก็ได้ โอ้โหมันน่าจะเกิดฝั่งนู้นว่ะ โอเค
Cancel that.
ยึดยัง
I need help. Hold your position.
โอเคกูคิดไว้แล้วผมเดินเบาๆอ้อมมาก่อน เพราะว่าเรามีแบบเพเดสเต็ปไง หน้าตัวเหี้ยนั่งเนียนนะมึง โอเค นั่งเนียนเป็นอีแอบแสบสนิท แสบสนิทแสบสนิทแสบสนิทสิทธิ์บัวขาว โอเคมีคนมาเอาไอ้เหี้ยนี่ โอเคต้องยึดก่อนนะทำเป็นเล่นไป โอ้ย นู่นไง ผมเห็นสิทธิ์บัวขาวแล้วด้านบน
Lives left. Keep up the pressure.
โอเคอ้อมหลังแม่งเลย ดูเราวิ่งไวจังอะ สิทธิ์บัวขาวล่วงไปหนึ่ง โอเค32ตัวดื้อไงไม่ยอมจบดีเนี่ยไงตัวดื้อดื้อ กระสุนจะหมดว่ะ เหลือแม็กสุดท้าย โอเคไอหานั่นตายปะ
Enemies are low on lives. Enemies have control of the objective.
อ๋อรออะไรอะรออะไรอะตายไปดิมึง โอเค ว่าจะเอ้ยไม่ต้องเราจะไม่ใช้ปืนคนอื่น ปฏิภาณเราแน่วแน่ โอเคตัวสุดท้ายละ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้บัวขาวสิทธิ์บัวขาวผมใช้ขวานอย่างเดียวนะไล่ล่าตัวนี้เอ้าโอ้โหจบซะก่อนโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมครับผมไปละ